ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีกูรูตัวเลขนะครับ คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของเอ่อตัวเลขรายวันนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้คลิปทำคลิปวันแรกนะครับ เพราะว่ามีเสียงเรียกร้องจาก เอฟ ซี จากกัลยาณมิตรของผมว่าให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขรายวันได้ไหม เพราะก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตา เกี่ยวกับดาวจร หรือดาวที่จะยกย้ายต่างๆ แล้วก็วิเคราะห์มาว่าจะเกิดผลลัพธ์ในเรื่องนี้เรื่องนั้นในเรื่องอะไรบ้าง ก็ทำมาได้ระยะหนึ่งยาวๆเลยทีเดียว ผลปรากฏว่าก็มี เอฟ ซี ตามมาเรื่อยๆ ไม่ได้หนาแน่นมากเท่าที่ควรนะครับ ก็เลยลองพิจารณาคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ก็เลยเก็บสถิติในเรื่องของตัวเลขในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าสูตรที่ผมได้ทำเอาไว้ก็มีโอกาสเข้าเป้า อย่างเมื่อวานคลิปแรกก็คือตรงกับวันที่เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมได้วิเคราะห์ หวยอยู่สองประเภท ก็คือหวยฮานอยนะครับ ฮานอยเนี่ยในแต่ละวันก็จะมี ให้เสี่ยงให้เล่นใหญ่ๆอยู่สามประเภท ก็คือหวยฮานอยพิเศษจะออกในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หวยฮานอยปกตินะครับ ก็จะออกในช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ แล้วก็หวยฮานอยพิเศษนะครับ หรือ วี ไอ พี ก็จะออกในช่วง สิบเก้านาฬิกาสามสิบ ฉะนั้นผมได้วิเคราะห์เลขหวยฮานอยนะครับไว้สองตัวคือเลขรูดก็คือเลขหนึ่งแล้วก็เลขสี่อีกทั้งยังมีเลขคู่นะครับอีกประมาณแปดคู่เอาไปเสี่ยงโชคดูในหวยฮานอยรวมนะครับก็คือสามประเภทเนี้ยรวมเลยจะไปเล่นรอบแรกรอบที่สองหรือรอบที่สามก็สุดแล้วแต่นะครับผลปรากฏว่านะครับรอบแรกคือหวยฮานอยพิเศษ บนออกแปดสามแล้วก็ล่างออกสองสองซึ่งที่ผมไว้วิเคราะห์นี้ก็ไม่ได้ออกมาสักตัวเลยก็ผ่านไปนะครับมาดูหวยฮานอยในรอบที่สองก็คือเรียกว่าหวยฮานอยปกติดีกว่านะครับก็ผลปรากฏว่าออกมาครับข้างบนเลขหกเก้าข้างล่างเลขหนึ่งเก้าผลปรากฏว่าหนึ่งเก้าล่างเนี่ยเป็นเลขรูดที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้คือหนึ่ง เข้าเป้าแล้วแล้วก็ประเด็นที่สองคือเอ่อหนึ่งเก้าที่ออกข้างล่างเนี่ยผมได้วิเคราะห์เลขท้ายสองตัวไว้อยู่แปดคู่ใหญ่ก็มีเลขเก้าหนึ่งที่ผมได้ ลงเมื่อวานเอาไว้นะครับแสดงว่าหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งก็ออกมาเมื่อวานนี้ด้วยเช่นกันแล้วก็รอบที่สามรอบสุดท้ายของเมื่อวานนี้คือฮานอย วี ไอ พี ก็มีผลออกมาก็คือข้างบนเจ็ดสองแล้วก็ข้างล่างสี่สอง สี่สองก็ปรากฏว่ามีเลขสี่ด้วยด้วยนะฮะผมก็เลย วิเคราะห์ไว้ว่าเลขสี่น่าจะมีโอกาสออกมาฉะนั้นเมื่อวานนี้ถ้าใครติดตามคลิปของผมปรากฏว่ามีโอกาสที่จะถูกรางวัลหรือถูกหวยใหญ่ๆอย่างแน่นอนนะครับมาดูในเรื่องหวยประเภทที่สองก็คือหวยลาวเมื่อวานเป็นคิวของหวยลาวพัฒนานะครับผมก็ให้เลขรูดเอาไว้ก็คือเลขเจ็ดแล้วก็เลขห้าผลปรากฏว่านะครับเลขสองตัวบนก็คือออกห้าศูนย์แล้วก็ข้างล่างออกสองแปดถือว่าเลขห้าเข้าเป้าครับถ้าใครรูดเลขห้าเมื่อวานนี้หวยลาวพัฒนาคุณได้ถูกรางวัลโชคใหญ่อย่างแน่นอนนี่คือสถิติที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้ในสูตรของผมโดยอาศัยหลักของดวงดาวอาศัยหลักของเอ่อการเล่นในแต่ละเวลานะครับแล้วก็เอ่อเอาทางโหราศาสตร์มาวิเคราะห์กันก็จะได้ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือแม่นยำแล้วก็ชัดเจนด้วยเอาละนี่คือสถิติที่ผมได้วิเคราะห์เอาไว้แต่วันนี้ครับตรงกับวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็คือตรงกับวันศุกร์นั่นเองก็ขึ้นสามค่ำเดือนสิบเอ็ดปีฉลูเหมือนเช่นเคยนะครับผมก็จะแบ่ง ไว้อยู่สองแบบนะครับก็คือหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับแต่ ตอนนี้ก็ต้องมาวิเคราะห์กันในเรื่องของหวยลาวก่อนอย่างที่บอกว่าหวยลาว คนไทยส่วนใหญ่ก็มักจะเล่นมีอยู่สามประเภทก็คือหวยลาวสตาร์ที่จะออกในช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับแล้วก็ หวยต่อมาก็คือหวย สามัคคีหรือลาวสามัคคีก็จะออกในช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็หวยลาว วี ไอ พี นะครับก็จะออกในช่วงประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองฉะนั้นวันนี้ผมได้วิเคราะห์เลขที่จะรูดสำหรับหวยลาวไว้อยู่สองตัวดังนี้ครับตัวแรกไม่ควรพลาดเลยก็คือเลขแปดหรือดาวราหูนั่นเองเพราะถือว่าเลขแปดในวันนี้เป็นเลขที่ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะครับและก็เป็นเลขถ้าเป็นทักษะก็เป็นเลขที่ตกเรือนโลกาวินาศนะครับหรือตกกาลกินีนั่นเองแต่ถือว่าเป็นเลขที่ดีนะครับเพราะว่าวันนี้วันศุกร์แล้วก็เลขแปดเนี่ยถือว่าน่าจะมีโอกาสมานะครับเลขตัวต่อมาที่จะไม่ควรพลาดเลยเด็ดขาดก็คือเลขหกหรือวันศุกร์นั่นเองเลขหกหรือดาวพระศุกร์ก็เป็นกำลังวันของวันนี้ฉะนั้นสองตัวนี้ที่จะรูดสำหรับหวยลาวในวันนี้สามประเภทนะครับก็คือเลขแปดแล้วก็เลขหกนะครับเลขแปดแล้วก็เลขหกจำเอาไว้เลยนะครับไปรูดทั้งสามประเภทนี้ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งมีโอกาสที่คุณจะถูกหวยหรือถูกรางวัลใหญ่อย่างแน่นอนนะครับแต่ผมก็มีเลขท้ายสองตัวให้คุณได้ไปจับคู่หรือได้ไปเสี่ยงเลยผมคัดแล้วก็สกรีนมาอย่างชัดเจนที่สุดก็มีอยู่แปดคู่ใหญ่ๆฉะนั้นแปดคู่ใหญ่ๆมีดังนี้คู่แรกก็คือเลขแปดสอง แปดสองถือว่าเป็นเลขที่สวยสดงดงามเป็นคู่สมพลในหลักของโหราศาสตร์นะครับคู่ตัวต่อมาคือเลขสามแปด สามแปดอันนี้ถือว่าเป็นเลขสวยอีกเลขหนึ่งเป็นคู่ธาตุลมนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลขแปดหก แปดหกนะครับถือว่าเป็นเลขสวยสดงดงามอีกหนึ่งหมายเลขนะครับแล้วก็เลขคู่ต่อมาคือเลขเก้าแปด เก้าแปดนะครับเลขนี้ก็เป็นเลขสวยสดงดงามไม่ควรพลาดอีกเช่นเคยนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลขหกสาม หกสามคู่นี้ถือว่าเป็นคู่มิตรนะครับถือว่าเป็นคู่ที่ดีคู่หนึ่งในหลักของโหราศาสตร์คู่ตัวต่อมาคือหกห้า หกห้าคู่นี้ก็ถือว่าใครมีก็ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวจะทำอะไรก็ดีนะครับคู่ตัวต่อมาคือสี่หก สี่หกคู่นี้ก็สวยสดงดงามอีกหนึ่งหมายเลขเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายที่ไม่ควรพลาดคือเลขหกเก้า หกเก้านะครับถือว่าเป็นเลขสวยสดหยดย้อยนะครับฉะนั้นหวยลาวในวันนี้ก็คือหวยลาวสามัคคีที่จะออกในช่วงสองทุ่มครึ่งหวยสตาร์ออก สิบห้านาฬิกาสามสิบ แล้วก็หวยลาว วี ไอ พี ออกเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีฉะนั้นเลขที่ผมให้ไว้เป็นไกด์ไลน์มีโอกาสถูกอย่างแน่นอนในรอบใดรอบหนึ่งนะครับเรามาดูในเรื่องของหวยฮานอย กันบ้างนะครับหวยฮานอยใน หลักใหญ่ๆโดยส่วนใหญ่แล้วคนไทยก็มักจะเล่นอยู่หวยฮานอยอยู่สามประเภทก็คือ หวยฮานอยพิเศษที่จะออกในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ หวยฮานอยปกติก็จะออกในช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบ แล้วก็หวยฮานอย วี ไอ พี ก็จะออกในช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีฉะนั้นเลขที่ รูดในวันนี้สำหรับหวยฮานอยมีอยู่สองตัวเหมือนเช่นเคยที่ผมได้คัดเลือกแล้วว่าสองตัวนี้มีโอกาสที่จะออกอย่างแน่นอนนะครับเรามาดูเลยครับเลขรูดหมายเลขแรกก็คือเลขสามหรือดาวอังคารนั่นเองถือว่าดาวอังคารเอ่อเป็นเลขที่เด่นในวันนี้เลยทีเดียวเล่นเลขนี้โอกาสที่จะถูกมีโอกาสเป็นไปได้อย่างมากเลยทีเดียวเพราะเลขสามหรือดาวอังคารวันนี้เป็นสีวันนั่นเองนะครับ มาดูเลขรูดตัวที่สองที่ผมให้ไว้แล้วก็ไม่ควรที่จะมองผ่านหรือมองข้ามเลยก็คือเลขห้าหรือดาวพฤหัสนั่นเองนะครับดาวพฤหัสเลขห้าวันนี้เป็นมนตรีวันถือว่าเลขนี้มีความโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวฉะนั้นเลขสองตัวในวันนี้มีโอกาสที่จะออกก็คือหมายเลขสามแล้วก็ห้าอย่าลืมนะครับสามแล้วก็ห้านะครับเรามาดูเลขท้ายสองตัวกันบ้างที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ก็มีอยู่แปดคู่ใหญ่ๆฉะนั้นแปดคู่นี้คุณลองไปเสี่ยงโชคดูไปเล่นดูนะครับไม่ว่าจะเล่นบนเล่นล่างโอกาสที่เลขแปดตัวนี้จะออกในตัวใดตัวหนึ่งเชื่อว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียวนะครับเรามาดูตัวแรกว่าเลขอะไรตัวแรกคือเลขสามหก สามหกเป็นคู่มิตรถือว่าคู่นี้สวยสดงดงามนะครับคู่ตัวต่อมาคือเลขสอง สาม สอง สามคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ชู้นะครับ คู่ตัวต่อมาคือเลขเก้า สาม เก้า สามถือว่าเป็นเลขที่สวยอีกเลขหนึ่งเช่นกันนะครับคู่ตัวต่อมาคือเลขห้า สาม ห้า สามนะครับคู่นี้รวมกันก็ผลลัพธ์ดีมากเป็นคู่สมพลนะครับคู่ตัวต่อมาคือเลขห้า สอง ห้า สองคู่นี้เป็นคู่ธาตุดินนะครับก็เป็นเลขสวยอีกหนึ่งหมายเลขนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลขสี่ ห้า สี่ ห้าเลขคู่นี้รวมกันได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลขสาม แปด สาม แปดเป็นคู่ธาตุลมนั่นเองนะครับแล้วก็คู่ตัวสุดท้ายคือเลขสาม หนึ่ง สาม หนึ่งทั้งแปดคู่นี้ก็ลองเอาไปคัดเลือกดูว่าจะจิ้ม ตัวไหนจะรอบไหนก็แล้วแต่ในแปดตัวนี้แล้วก็ในเลขรุ่นอีกสองตัวรวมกันเป็นสิบมีโอกาสที่จะได้ออกเช่นกันฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แต่ท่านที่อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขหรืออยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสูตรผมมีสอนให้หรืออยากจะได้ตำราเป็นแพทเทิร์นเลยไม่ว่าจะเป็นหวย หุ้นนะครับหวยลาวหวยฮานอยหรือแม้กระทั่งหุ้นห่างเสงนะครับหุ้นจีนนะครับหุ้น นิเคอิผมมีตำราแล้วก็มีสูตรรวมทั้งมีรายละเอียดที่สามารถที่จะจำหน่ายให้ท่านที่สนใจเอาไปเป็น guideline นะครับเอาไปเป็นแนวทางในการที่จะลงทุนใน กรณีของหุ้นหรือของหวยต่างๆนั่นคือสิ่งที่ผมได้ บอกกล่าวกับท่านไว้นะครับท่านใดที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมก็เหมือนเช่นเคยนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการวิเคราะห์ดวงหรือการวิเคราะห์ตัวเลขมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองเลยครับว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีเอ่อเงินเข้ามาในกระเป๋าทุกๆวันเลยทีเดียวการ เล่นการพนันหรือการลงทุนมีความเสี่ยงฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะลงทุนให้มากเลยทีเดียวและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ